ข้อยี่สิบห้า จงหาผลหารและเศษที่ได้จากการหารนะครับ x กำลังสี่ บวก น้องครับตัวตั้งที่เป็น x กำลังสามไม่มีนะบวกศูนย์ x กำลังสาม บวก สอง x กำลังสอง บวก ศูนย์ x บวกหนึ่ง หารยาวด้วย x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง x กำลังสี่หารด้วย x กำลังสองได้ x กำลังสอง x กำลังสองคูณ x กำลังสองได้ x กำลังสี่ x กำลังสองคูณลบ x ได้ลบ x กำลังสาม x กำลังสองคูณหนึ่งได้ หนึ่ง x กำลังสอง ทำความเข้าใจน้อง น้องเอามาลบกัน x กำลังสี่ลบ x กำลังสี่หมดไป ศูนย์ลบกับลบหนึ่งกลายเป็นศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งอะน้องหนึ่ง x กำลังสามสองลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่ง x กำลังสอง ดึงศูนย์ x ลงมา เอาพจน์แรกของตัวตั้งที่เหลือคือ x กำลังสามไปหารด้วย x กำลังสองเหลือ x เอา x ไปคูณ x กำลังสองได้ x กำลังสาม เอา x ไปคูณลบ x ได้ลบ x กำลังสอง เอา x ไปคูณบวกหนึ่งได้บวกหนึ่ง x เอามาลบกัน น้องๆครับศูนย์ไปลบกับหนึ่ง ศูนย์ไปลบกับหนึ่งก็ติดลบ หนึ่งไปลบกับลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ดึงหนึ่งลงมา สอง x กำลังสองไปหารด้วย x กำลังสอง สอง x กำลังสองไปหารด้วย x กำลังสองได้สอง สองคูณ x กำลังสองได้สอง x กำลังสอง สองไปคูณลบ x ได้ลบสอง x สองไปคูณหนึ่งได้สองครับหนึ่งลบสองติดลบหนึ่ง ลบ x ไปลบกับลบสอง x กลายเป็นลบ x บวกสอง x เหลือ x เดียว คำตอบข้อนี้คือ x กำลังสองบวก x บวกสอง
ตอบช้อยสามครับ
เศษ x ลบหนึ่งคำตอบคือช้อยสามครับ
ได้แล้ว
ต่อไปข้อที่ยี่สิบหกครับ จิลลี่ พร้อม อย่ายิ้มครับจิลลี่ ยิ้มอยู่ได้ ถือว่านั่งใกล้เจ้าของร้านบายใจเหรอ อย่าเป็นเรื่องอย่าเป็นเรื่อง ข้อที่หกครับเจ้าของร้านบายใจ จงหาเศษจากการหารตัวนี้นะครับ โอ เจ้าของร้านพอ ไม่เอาเบตง เบตง ไม่เอาเบตงข้อที่หกพอ จงหาเศษจากการหารครับ สอง x กำลังสี่ บวก x กำลังสาม บวก ห้า x กำลังสอง บวก x บวกห้า หารด้วย x กำลังสอง บวก สอง x บวกห้า สอง x กำลังสี่หารด้วย x กำลังสองได้ สอง x กำลังสอง สอง x กำลังสองคูณ x กำลังสองได้ สอง x กำลังสี่ น้องๆครับสติ สอง x กำลังสองคูณด้วย สอง x สองคูณสองได้สี่ กลายเป็น สี่ x กำลังสาม สอง x กำลังสองคูณห้าครับได้ สิบ x กำลังสองครับ เอามาลบกัน น้องครับ ไอ้นี้ลบกันเนี่ยจะหมดไป หนึ่งลบด้วยสี่เนี่ยจะติดลบสาม x กำลังสาม ติดลบสาม ห้าลบกับสิบติดลบเท่าไหร่ ติดลบห้า x กำลังสองครับ บวก x ครับ เจ บี ลบสาม x กำลังสามไปหารด้วย x กำลังสองครับ เจ บี ลบหารด้วยบวกได้ลบครับ สาม x ครับ x กำลังสามหาร x กำลังสองครับ J หยกครับ ลบสาม x คูณ x กำลังสองครับหยก สติ ลบสาม x กำลังสาม น้องครับ ลบสาม x คูณกับบวกสอง x ลบสามคูณบวกสองได้ลบหก x กำลังสอง ลบสาม x คูณกับห้าได้ลบสิบห้า x นำมาลบกัน ลบสามลบกับลบสามหมดไปลบห้าลบกับลบหกกลายเป็นลบห้าบวกหก ลบห้าบวกหกได้หนึ่ง x กำลังสอง x ลบกับลบสิบห้า x กลายเป็น x บวกสิบห้า x กลายเป็นสิบหก x ย้ายห้าลงมา x กำลังสองหาร x กำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณ x กำลังสองได้หนึ่ง x กำลังสอง หนึ่งคูณด้วยสอง x ได้สอง x หนึ่งคูณด้วยห้าได้ห้าลบกันได้ น้อง ลบกันได้ ลบกันได้ห้าลบห้าหมดไป สิบหก x ลบ สอง x เหลือ สิบสี่ x x กำลังสองหมดไป คำตอบข้อนี้คือ สิบสี่ x คำตอบคือช้อยหนึ่ง ต่อไปข้อที่ยี่สิบเจ็ด เศษที่เกิดจากการหารนะนำ สอง x ลบหนึ่งเนี่ยไปหาร สี่ x กำลังสามบวก หก x กำลังสองบวกหนึ่งคือข้อใด จะเห็นว่าตัวตั้งไม่มี x กำลังหนึ่งเวลาเขียนต้องเขียนว่าบวกศูนย์ x กำลังหนึ่ง นะครับ พ่อแม่ส่งมาเรียนครับ เห็นตัวครับ พ่อแม่ส่งมาเรียนพร้อม เวลาเขียนต้องเขียนสูตร x ข้อยี่สิบเจ็ดพร้อม สี่ x กำลังสามบวก หก x กำลังสอง สี่ x กำลังสาม บวก หก x กำลังสอง บวก ศูนย์ x บวกหนึ่ง หารด้วย สอง x ลบหนึ่ง สี่ x กำลังสามหารด้วย สอง x สี่หารด้วยสองได้สอง x กำลังสามหารด้วย x ได้ x กำลังสอง สอง x กำลังสองคูณด้วย สอง x สองคูณสองได้สี่ x กำลังสองคูณ x ได้ x กำลังสาม สอง x กำลังสองคูณลบหนึ่งได้ลบ สอง x กำลังสอง เอามาลบกัน สี่ลบสี่หมดไปหกลบกับลบสองกลายเป็นหกบวกสอง หกบวกสองได้ แปด x กำลังสอง หกลบกับลบสองกลายเป็นหกบวกสองฮะ น้องครับดึงศูนย์ x ลงมาฮะ นำ แปด x กำลังสอง ไปหารด้วย สอง x นะแปดหารด้วยสองได้สี่ x กำลังสองหารด้วย x ได้ x กำลังหนึ่งกลายเป็น สี่ x กำลังหนึ่ง นำ สี่ x คูณด้วย สอง x ได้ แปด x กำลังสอง นำ สี่ x คูณลบหนึ่งได้ลบ สี่ x เอามาลบกัน ศูนย์ลบด้วยลบสี่กลายเป็นศูนย์บวกสี่ ศูนย์บวกสี่ได้ สี่ x ดึงหนึ่งลงมา น้องครับ สี่ x หารด้วย สอง x สี่ หารด้วย สอง ได้ สอง สองคูณ สอง x ได้ สี่ x สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง หนึ่งลบกับลบสองกลายเป็นหนึ่งบวกสองได้สาม ข้อที่ยี่สิบเจ็ดเศษก็คือสามนั่นเองคำตอบข้อนี้คือช้อยหนึ่ง ต่อไปข้อที่ยี่สิบแปดครับ